สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะป้า Winnie นะเข้ามาในกรุงสตอกโฮล์มในเมืองนะคะที่จะมาตรวจมะเร็ง ตรวจเซลล์มะเร็งเต้านมนะคะซึ่งเป็นการจัดให้ ตั้งแต่คนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปจนถึง 74 ปี ซึ่งตอนนี้ป้าก็อยู่ ใกล้ๆกับที่ตรวจแล้วนะคะซึ่งดูแล้วคน ไม่ใส่แมสกันเลยนะคะ ไม่ใส่แมสกันเลย นะคะ ตอนนี้ <coughs> ป้าก็นั่งอยู่ที่สถานที่รับรองนะคะก่อนที่จะเข้าไป ฉายเอ็กซเรย์นะคะสตอกโฮล์มนะคะเวลาประมาณ 9:30 นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสตอกโฮล์มก็คือเมืองหลวงแต่ดูนะคะ ตอนนี้สตอกโฮล์มเซอร์เดอร์นะคะ ซึ่งไม่ค่อยมีคนนะคะยิ่งช่วงฤดูที่เขาพักร้อนกันนะคะ ก็แบบคนน้อยมากเลยนะคะ เขาก็มีการจัดดอกไม้เป็นสวนหย่อมแบบนี้ <laughs> ที่ถนนนะคะ เงียบมากเลยนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะเพราะว่าคนสวีเดน ฉีดวัคซีนไป เข็มที่2กันเกือบ ครึ่งประเทศแล้วนะคะเขาก็ สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงมากผู้สูงอายุ แล้วก็ คน เกือบจะ ประมาณ 40-30 ก็เริ่มฉีดเข็มแรกกันแล้วนะคะ ส่วนคนที่อายุสูงกว่านั้นเขาก็ ฉีดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ2 เข็มนะคะ อย่างป้าก็ฉีดแล้วเช่นกันนะคะ